สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการพลิกตำราสู้นะครับเช่นเคยเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางช่องเถ้าแก่นะครับกับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปเรียนรู้เรื่องราวจากเถ้าแก่ตัวจริงทั่วฟ้าเมืองไทยเพื่อนำความรู้และกลยุทธ์ต่างๆของเถ้าแก่มาปรับใช้กับธุรกิจของท่านเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างเถ้าแก่ของเราครับ เรื่องราวของพลิกตำราสู้ในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากแนวความคิดเล็กๆที่จะสร้างเครื่องมือป้องกันการขโมยรถยนต์ขึ้นใช้เองนะครับแต่ด้วยสาเหตุใดทำให้เขาต่อยอดธุรกิจจนประสบความสำเร็จอย่างในปัจจุบันนี้นะครับเรามาติดตามเรื่องราวของเขาได้ในพลิกตำราสู้ตอนวิสิตล็อกหนึ่งเดียวของไทยเจ้าเดียวของโลกครับช่วงหน้ามาติดตามเรื่องราวของนักประดิษฐ์ท่านนี้นะครับที่กว่าจะผลิตชิ้นงานขึ้นนั้นต้องใช้ความพยายามมากมายสักเพียงใดนะครับและเรื่องราวการต่อยอดธุรกิจนะครับช่วงหน้าเรามาติดตามชมกันครับ
ในอดีตนั้น คุณวิสิทธิ์ทักษะไพบูลย์ได้ทำธุรกิจรับเหมาก่อสร้างมาก่อน แต่ด้วยความที่ตนเองรักในการประดิษฐ์คิดค้น และด้วยปัญหาการลักขโมยรถยนต์ที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย ซึ่งคุณวิสิทธิ์ก็ใช้รถยนต์เช่นกัน จึงเกิดแนวความคิดที่จะสร้างอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรมรถยนต์ขึ้น จากวันแรกที่มีความคิดที่จะสร้างอุปกรณ์ป้องกันการโจรกรรม จนก้าวมาถึงวันที่ชิ้นงานถูกสร้างขึ้น และพัฒนาจนสมบูรณ์นั้น ใช้เวลาไปกว่า สิบ ปี หลังจากนั้นจึงทำให้คุณวิสิทธิ์เกิดความคิดที่จะต่อยอดผลงานของตนให้เกิดเป็นธุรกิจขึ้น และที่สำคัญยังได้รับสิทธิบัตรเดียวของประเทศไทย และแห่งเดียวของโลกด้วยครับ
อันนั้นคิดว่าผมจะประดิษฐ์ต่อๆไปนะครับ ก็เลยจึง ให้ สิทธิ์ในการผลิตและจำหน่ายเนี่ยให้กับบริษัทหนึ่งซึ่งเขาก็มาติดต่อ ขอใช้สิทธิ์ ก็ให้เขาใช้สิทธิ์อยู่สามปี ครับ หลังจากนั้นก็ ซึ่งก็มี อุปกรณ์เนี้ยซึ่ง เป็นเลียนแบบกันมากมาย ก็ต้อง ส่วนตัวเองก็ต้องเตรียมตัวเหมือนกันแล้วล่ะเพราะว่า ก็คงต้องแข่งขันกันกับของเลียนแบบ แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆก็ถึงจะต้องเป็นมีโรงงาน แล้วก็ทำการตลาดเองเพราะว่าสินค้าตัวนี้โดนใจแล้วมันขายได้จึงเกิดการลอกเลียน นะครับ
สำหรับจุดเด่นของวิสิตล็อกนะครับอยู่ที่การติดตั้งที่ง่ายดายนะครับแต่ยากต่อการโจรกรรมนะครับและที่สำคัญนะครับวิสิตล็อกนั้นเป็นต้นแบบของการขโมยรถยนต์ในไทยด้วยครับ
แล้วก็ทำตาม การผลิตเป็นแบบ mass production นะครับก็มีการตรวจสอบกันทุกขั้นตอนการผลิต แล้วก็มีการ คิว ซี ที่จะออกเป็น สินค้าออกไปสู่ ร้านค้าและประชาชนผู้บริโภค ตัวนี้เราก็ตรวจสอบติดสามารถซื้อ ติดที่จริงๆแล้วตัวนี้เป็นการติดตั้งง่าย ถอดยากเพราะว่ามันมีมันมีมีการป้องกันอยู่ในตัวซึ่งคิดอะไรไว้ให้ให้ครบครบครันแล้วล่ะครับ แล้วมีการจำหน่ายตามร้านประดับยนต์ทั่วประเทศ ก็เป็นรถยอดนิยมก็พวก Honda Jazz City แล้วก็ Toyota ก็ Vios อะไรอย่างเงี้ยครับ Altis ครับ รุ่นที่ คนไม่นิยมแต่เราก็มีนะครับ นะฮะ เรา เราทำมาถึงวันนี้ได้ที่ระดับหนึ่งก็คือเราพยายามรักษาที่เรื่องคุณภาพคำนึงถึงเรื่องผู้บริโภคเป็นใหญ่ เราทำตรงนี้ขึ้นมาไม่ได้หวังว่า สร้างความร่ำรวยเพื่อหาเงินทอง สิ่งประดิษฐ์นี้เกิดมาจาก ที่ผมเองที่เกิดมาจากความจำเป็นเราก็กลัวรถหายผู้บริโภคก็กลัวรถหายเหมือนกันเหมือนผม เราถึงคำนึงถึงตรงนี้ จุดกำเนิดของสินค้าเกิดจากตรงนี้
แล้วคิดว่า อะไรที่เป็นตัวที่ทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจเวลาเข้าไปเลือกในในร้านที่ขายอุปกรณ์ประดับยนต์เยอะแยะมากมายทำไมเขาต้องตัดสินใจเลือกวิสิตล็อก
อันนี้ถ้าข้อมูลของผู้บริโภคถ้าเพียงพอ เขาก็คงจะเลือกใครที่เป็นต้นแบบ ซึ่งก็จะสร้างความมั่นใจได้ได้มากกว่าของลอกเลียนแบบครับ
สำหรับช่วงเชิงอัดความรู้ในวันนี้นะครับเรามีสินค้าและผลิตภัณฑ์ของวิสิตล็อกมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาและเลือกซื้อกันครับ
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ผลิตภายใต้สิทธิบัตรการประดิษฐ์ สิทธิบัตรการประดิษฐ์นี้นะครับ ขออนุญาตใช้ ใช้ปากกาเป็นสิทธิบัตรการประดิษฐ์ครับนะไม่ใช่ออกแบบผลิตภัณฑ์ นะครับชื่อ ชื่อผู้ขอขอรับสิทธิบัตร เลขที่หนึ่งศูนย์สองหนึ่งแปด วันวันขอรับสิทธิบัตรวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยสามสิบแปด วันรับจดสิทธิบัตรคือ สิบสี่ มีนา สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ สิ้นสุดอายุวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะมีอายุการคุ้มครอง ยี่สิบ ปี ตรงนี้จึงสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้บริโภคซึ่งเจ้าของรถยนต์
ตัว product
สำหรับ product อันนี้เป็นกล่องที่บรรจุ อุปกรณ์ล็อกอันนี้เราใช้ว่า บิดล็อก บิดล็อกนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเป็นเป็น product ใหม่ ซึ่งเป็น ระบบกลไกเหมือนกันแต่เป็นการล็อกที่ ล็อกที่คันเร่งนะครับแล้วก็ล็อกที่เบรกโดยเฉพาะเกียร์อัตโนมัติอันนี้จะสมบูรณ์แบบที่สุด ส่วน ส่วนอันนี้เป็น ระบบดั้งเดิมก็คือเป็นระบบสไลด์ นะครับ อย่างเงี้ย ก็โดยทีนี้เรื่องกล่อง สีกล่องก็คือสีฟ้า จะใช้กับ BizLock ส่วนสีดำเป็นรุ่น original ก็คือ เป็นกุญแจภายในประเทศ นะครับส่วนกล่อง สีแดง จะเป็นระบบสไลด์แต่ใช้ กุญแจเป็นของสวิตช์คือกุญแจคีโซ่ เช่นเดียวกันกล่องเหลืองก็เหมือนกันใช้กุญแจคีโซ่เหมือนกัน นี่คือบรรยากาศในส่วนของโรงงาน Locktech Engineering ซึ่งผลิตอุปกรณ์ล็อก เบรกคลัตช์ แล้วก็ คันเร่งกับเบรก ภายใต้ชื่อวิสิตล็อก ซึ่งจะประกอบด้วย ในส่วนของ การปั๊มปั๊มโลหะ นะครับ และอันนี้เป็นส่วนของ วัตถุดิบ นะฮะวัตถุดิบบางส่วน แล้วก็อันนี้สิ่งต่างๆนี่คือเครื่องจักร ใช้ในกระบวนการผลิต นะครับ อันนี้จากวัตถุดิบมาก็ มาสู่การตัด การตัดโลหะ นะครับ ตัดโลหะ แล้วก็มาสู่การกลึง กลึงโลหะนะฮะเจาะ มาสู่กระบวนการเจาะ นะครับ มาสู่การเจาะ แล้วทีนี้ก็อันนี้คือ jig ต่างๆอ่า jig jig fixture นะครับ อ่า อันนี้ก็มาสู่กระบวนการเชื่อม นำมาประกอบเชื่อม นะครับ ประกอบขึ้นมานะครับ ประกอบขึ้นมา อย่างนี้ครับ เชื่อมขึ้นมาเชื่อมมาเลย เชื่อมมาเลย เชื่อมมาเลย นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็มายิงทรายนะพ่นทรายทำความสะอาด แล้วก็มา มาสู่การการทำสีนะครับ อันนี้ก็มาทำมาทำสีนะแล้วก็เข้าอบ นะ จะจะดูดูมันดูมันวิ่งไหม จะถ่ายไหมเออ แดงแดงไปเปิดให้มันวิ่งทีนี้ก็ มามาประกอบ มาประกอบเป็นชิ้นสำเร็จรูปนะครับ อันนี้มามาจากสีมามากองแล้วก็นำมาประกอบ ช่างอาจลองตอกดูเลยครับตอก อ่า อ่าประกอบขึ้นมาเป็นตัวนะครับ อันนี้ประกอบเป็นตัว นะฮะ ประกอบขึ้นมาเป็นตัวอย่างเงี้ยนะฮะ ประกอบขึ้นมาเป็นตัว นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เป็น หลังจากประกอบเป็นตัวเสร็จแล้วก็ นำมา นำมาติด ติด คิว ซี ติดอะไรขั้นสุดท้าย ที่ว่าผ่านการตรวจสอบแล้ว แล้วก็ นำ การ ทำเข้าบรรจุภัณฑ์ ใส่เข้าบรรจุภัณฑ์อย่างเงี้ยครับ นะเข้าบรรจุภัณฑ์ นะครับมามาเข้าบรรจุภัณฑ์ แล้วนำมาเก็บเข้าสต็อก นะครับ ก็ มาเข้าที่สต็อก นะครับ ก็ เนี่ย ก็จะ ก็จะครบ นะครับ